สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ลุงมนมาถึงบ้านลุงพลแล้วเด้อ
ลุงพลอยู่ไหมคะเนี่ย
อยู่ครับอยู่ครับ
ไปถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับผม
ไม่ลูกสาวมาแล้วลูกสาวไปถ่าย
แกไม่ว่าหรอก
แต่เมื่อคืนนี้เอาของมาให้แล้วค่ะ
ครับ
เอาริบบิ้นอะไรมาให้แล้ว มาทำบุญแล้ว
อ๋อ
แต่หนูไปนอนอยู่ นอนอยู่ในแถวนี้แหละ
เจ็ดเก้าเบอร์บ้านก็อยู่นะ
จ้ะ
สองสองวันนี้เบอร์ดีบ้านแห่พระ
วันนี้เห็นพระได้อะไรคะ
สองสองครับ
อ๋อสองสอง เดินไปหาแกได้เนาะ
ได้เลยครับ ตามสบายเลยแกไม่ว่า
แต่เมื่อคืนนี้ได้ถ่ายกับป้าแตนแล้วล่ะ พอดีว่าเอาของให้แกแล้ว
ฉันจะเอามา ห้าสามสองห้าสามสอง
ห้าสามสอง
กี่ใบ
สองใบครับสองร้อยครับผม นี่ชุดนี้เลยนะชุดใหญ่เลยนะ ได้ไหม รับไหม
มาเท่าไหร่
อันนี้ชุดสองพันสามครับ
เท่าไหร่ฮะ
สองพันสามครับ
สองพันสาม
ครับ
กี่ใบอ่ะ
ชุดสิบห้าใบครับผม
อ๋อ ห้าสามสอง
ครับ
แม่รวมกัน
เอาไหม
เดี๋ยวไปถามเพื่อน เราได้สามใบแล้วก็พอ หัวอะไรอ่ะ หัวเจ็ด
ครับเจ็ดสองหนึ่ง
แม็กมีไหม
สวัสดีครับ มวลหายไปนานครับโอ้กลับมา ตลาดอลังการงานสร้างมากเลยครับ
อันนี้ อันนี้จ่ายแล้วมั้งพี่
จ่ายแล้วครับผม ใช่ไหม
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วเหรอครับผมก็
ก็เอามาคนละเจ้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้สองใบไหม เอาไปใช้เนี่ย เอาไปให้ นั่นไปก่อน
มาถึงก็คึกคืนเลยนะครับโอ้โห บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ เปลี่ยนไปจนลุง จนลุงโหตกใจเลย นึกว่าเขาจะรื้อที่ของลุงไปแล้ว เดี๋ยวนี้แม่ค้าลอตเตอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ ขึ้นมาเยอะมากเลย ก็ไม่ว่ากันครับทำมาหากิน
มาแล้วค่ะเด้อ
เขาได้อะไรนะสองสอง
สองสอง
ไหน ใบเท่าไหร่ ใบละร้อย ได้ได้เลขสองตัวเหรอคะ
ครับสองสองครับ
สองสอง เมื่อกี้หนูไปเสี่ยงเต่างอยเมื่อเช้าได้ได้สองหนึ่ง
สี่หนึ่งสามไม่มีครับ
สองหนึ่งใช่ไหม สองสองสองหนึ่งด้วย สองสองหนึ่ง
เอาใบเดียวได้ไหมคะ
สองใบค่ะ
ซื้อสองใบเหรอ ดูตังค์เลย ก็หนูจะไปกดตังค์ เพราะว่ามันมา
ได้สองใบ
ตังค์นะ
ขาดยี่สิบบาท
บรรยากาศคึกคืนมากเลยครับ โห
นี่แหละเอาโชคตรงนี้แหละไป เนาะ
เสียดายเนาะถ้าลุงอยู่นี่นะ ลุงขายหวยหมดแล้วลุงไม่กลับเนาะคงจะ คงจะได้ช่วยอะไร
แต่ดีว่าหนูได้ช่วยนะเมื่อคืนนี้หนูมาเห็นได้ได้
กับเขาได้บ้าง
<laughs> มาถึงนี่ไปหลง
เอาเอาเบอร์รถเกียร์หน่อยเจ็ดเก้าเอ้ยเบอร์บ้านเจ็ดเก้า
ไปหลงไปหลงเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจากไหนครับเนี่ย
โคราชค่ะ
โคราชเนาะ
โอ้ยหนูติดตามแกตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ยันจบอ่ะ <laughs> จนยันไม่จบเลยต่อเนื่องยาวเลยอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับครับครับ <laughs> มันเป็นซีรีส์
เนาะ
นู่นนะครับเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับนู่นครับ แต่สวยมากเลยนะครับนะครับ นี่อย่าง สวัสดีครับ ครับผม อะไรนะฮะ โอเค ครับครับครับ โอเคครับผม ครับครับ อัน ยอดนี้ ยอดนี้ ยอดนี้แปด ยอดนี้แปดร้อยครับ ครับครับโอเคโอเค ครับครับครับ นะครับไปดูป้าแตนนะครับ
สวยมากค่ะเห็นแบบ เห็นเต็มตัวเลย
นะครับ
อยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนกล้องนี้ก็สวยค่ะแม่ ลุงพลไม่เกี่ยว
เอา
อยากได้ของรัฐมาดิ เอาค่ะ ป้าแตนรองเท้าอ๋อรองเท้าไม่ได้ใส่ตัวนี้นะคะพอดีใส่ออกมาถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เฉยๆนะคะ รองเท้าสวยมากค่ะ รองเท้าสวยค่ะวันนี้รองเท้าสวย
ไม่หิวข้าวแต่เช้าจังเลย
ปั๊บนี่เองแต่ว่าผมกับชุดอะนิ่ม <laughs> กับนกผมนกยูงด้วย
สวยสวยสวย สวยแล้วสวยแล้ว
สวยสวยมากเลย
มาไกลเหลือเกิน คนโคราช
โอเคค่ะ
ขอสักหน่อยขอ นอนอยู่แถวนี้แหละ
นอนอยู่แถวนี้
ลุงจิมมี่โกหกจำได้ดูตลอด
ไม่เป็นไอดอล แต่เป็นไอเลิฟ
มาสวยมากวันนี้ใช่ไหมคะ